กองสุดท้ายนะครับอย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่อยากให้ลงทุนเต็มๆอย่างเดียวก็
อืม
แบ่งมาลงพวกพันธบัตรบ้างแล้วคราวนี้พันธบัตรแบบไหนที่น่าลงก็คือผมมองว่าพันธบัตรไทยเนี่ยน่าลงก็คือลงเน้นในช่วงสั้นไปก่อนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยเราต้อง save ตัวเองไว้ก่อนเพราะว่าถ้าดอกเบี้ยยังขึ้นอยู่การลงทุนในพันธบัตรยาวๆนะมันจะโดนเรียกว่า mark to market ก็เลยทำให้กองเนี่ยมันขาดทุนได้แต่ว่าถ้าเราลงสั้นๆเนี่ยเราก็จะไม่โดนตรงนั้นเนี่ยเยอะอย่างกองของเรานะครับ DAOL INCOME ตรงนี้เนี่ยเราเน้นลงทุนในพันธบัตรทั้งรัฐบาลแล้วก็เอกชนหุ้นกู้เอกชนนะครับที่มีคุณภาพดีรัฐบาลเนี่ยคือไม่ต้องสงสัยอยู่แล้วยังไงเราก็ได้คืนส่วนพวกเอกชนเนี่ยเราก็จะเน้นพวกที่เป็น investment grade นะครับตั้งแต่ตัว บี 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 ขึ้นมาอย่างปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีตามนี้นะครับเราก็จะลงทุนที่จะกระจุกหน่อยเนี่ยก็คือในหุ้นกู้เอกชนที่ได้รับ credit rating ที่ A กับ บี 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 ก็ตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะเพิ่มในเรื่องของผลตอบแทนให้กับทางผู้ถือหน่วยนะครับ